รู้จัก Ethereum เงินดิจิทัลมาแรงที่หลายคนต่างจับตามอง Ethereum คืออะไร เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ใครเป็นผู้คิดค้น ทำไมถึงได้รับการพูดถึงเป็นจำนวนมาก มาเริ่มทำความรู้จักไปพร้อมๆกับ Trade with me ได้เลยค่ะ หากใครติดตามข่าวสารในแวดวงการเงินในช่วงนี้ คงจะคุ้นหูกับสกุลเงินดิจิทัลอย่าง Ethereum อยู่บ้าง เพราะมีประเด็นให้พูดถึงกันตลอด ไม่แพ้สกุลเงินรุ่นพี่อย่าง Bitcoin เลย แต่เชื่อว่ายังมีหลายคนสงสัยว่า Ethereum มีความพิเศษและแตกต่างจากเงินดิจิทัลสกุลเงินอื่นอย่างไร ให้หลายคนจับตามองและได้รับความสนใจ วันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังกันค่ะ Ethereum เป็นหนึ่งในสกุลเงินดิจิทัลที่ใช้เทคโนโลยี blockchain ทำงานอยู่เบื้องหลังเช่นเดียวกับอีกหลายๆสกุลเงิน ซึ่งถูกพัฒนาโดยวิทานิก บูเทริน เด็กหนุ่มอัจฉริยะชาวรัสเซียที่ครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่ในทีมของ Bitcoin ก่อนจะแยกตัวออกมาสร้าง Ethereum ในปี 2556 โดยทีมพัฒนาต้องให้ Ethereum สามารถใช้งานได้ไม่ต่างกับ Bitcoin แต่ปรับปรุงข้อบกพร่องต่างๆ และเพิ่มความสามารถของเหรียญให้หลากหลายมากขึ้น ทำอะไรได้มากกว่า Bitcoin ซึ่งก็ทำได้จริงๆ เพราะปัจจุบัน Ethereum เป็นสกุลเงินที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับธุรกิจประเภทต่างๆ ไม่จำกัดแค่การใช้ทำธุรกรรมทางการเงินเท่านั้น Ethereum กับ Bitcoin ต่างกันตรงไหน แม้ว่า Ethereum และ Bitcoin จะเป็นเงินดิจิทัลที่มีรูปแบบคล้ายกันมากๆ คือมีเทคโนโลยี blockchain ทำงานอยู่เบื้องหลัง สามารถขุดได้ ซื้อขายเก็งกำไรได้ รวมถึงมีร้านค้าบางแห่งยอมรับให้สามารถนำมาซื้อขายสินค้าแทนเงินสดได้แล้วเช่นกัน อย่างไรก็ดี สิ่งที่ Ethereum แตกต่างจาก Bitcoin เลยก็คือ Ethereum ไม่ได้เป็นสกุลเงินเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่มีรูปแบบเหมือน Open Source ที่อนุญาตให้ทุกคนเข้ามาพัฒนา หรือเขียนข้อมูลต่างๆลงบนสกุลเงินได้ ทำให้เราสามารถสร้าง application ต่างๆขึ้นมาบนเครือข่าย Ethereum ได้อีกชั้นหนึ่ง จึงช่วยให้ Ethereum มีรูปแบบการใช้งานที่หลากหลาย ต่างจาก Bitcoin ที่เน้นการทำธุรกรรมทางการเงินเพียงอย่างเดียว 1 Ethereum เท่ากับกี่บาท Ethereum เปิดซื้อขายครั้งแรกเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2558 โดยกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนแรกไว้ที่ 1 ETH เท่ากับ 2.83 เหรียญสหรัฐ หรือราว 90 บาท หลังจากนั้นมูลค่าของ Ethereum ก็ขยับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง กระทั่งในเดือนมกราคมปี 2561 ราคา Ethereum ทำสถิติพุ่งไปถึง 1,300 เหรียญสหรัฐ หรือราว 40,000 บาท แม้ปัจจุบัน ราคา Ethereum จะปรับลงมาอยู่ที่ระดับ 800 เหรียญสหรัฐ หรือราว 25,000 บาท แต่ก็ยังถือว่าเป็นเหรียญที่มีการเติบโตสูงมากอยู่ดี เมื่อเทียบกับตอนเปิดเหรียญครั้งแรกในปี 2558 ทั้งนี้ ปัจจุบัน Ethereum ถูกขุดไปแล้วกว่า 90 ล้านเหรียญ จากปริมาณเหรียญที่มีทั้งหมดราวๆ 100 ล้านเหรียญ และเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่มีมูลค่าทางตลาดหรือ Market Cap ประมาณ 7.8 หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 2.5 ล้านล้านบาท สูงสุดเป็นอันดับ 2 รองจาก Bitcoin เท่านั้น ทำไมคนถึงสนใจลงทุนใน Ethereum ช่วงที่ผ่านมา นอกจากมูลค่าเหรียญของ Ethereum จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแล้ว ความสามารถของตัวเหรียญเองก็เป็นสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจไม่แพ้กัน เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ Ethereum มีความโดดเด่น และเป็นที่จับตามองของหลายคน 1. ระบบ Smart Contract Smart Contract นับเป็นความเจ๋งและความสามารถเฉพาะตัวของ Ethereum ที่อนุญาตให้ผู้ใช้งานเขียนโปรแกรมลงไปในข้อมูลของเหรียญได้ โดยจะเป็นการสร้างเงื่อนไขขึ้นมาตามที่เรากำหนด เมื่อมีใครทำตามเงื่อนไขนั้นสำเร็จ ก็จะได้รับรางวัลที่เรากำหนดไว้เป็นการตอบแทน ทำให้นักพัฒนาจำนวนมากหันมาสนใจ Ethereum และนำระบบ Smart Contract ไปประยุกต์ใช้ในหลายธุรกิจทั่วโลก ตัวอย่างของการนำระบบ Smart Contract ไปใช้ เช่น การชำระค่าเช่าหอพัก โดยเป็นสัญญาในระบบว่าให้ผู้เช่าโอนเงินจ่ายค่าเช่าภายในวันที่ 30 ของแต่ละเดือน ซึ่งหากมีการโอนเงินเข้ามา blockchain จะบันทึกข้อมูลเอาไว้ ผู้เช่าก็จะสามารถอาศัยในหอพักได้ตามปกติ แต่หากไม่มีใครโอนเงินเข้ามา หรือโอนมาไม่ครบ ระบบก็จะทำการล็อกประตูอัตโนมัติ ไม่ให้ผู้เช่าเข้ามาใช้งานหอพักได้ การชำระบัตรเครดิต โดยผู้ใช้และธนาคารอาจมีการทำสัญญาร่วมกันไว้ว่า ระบบตัดเงินจากบัญชีผู้ใช้อัตโนมัติ เพื่อนำไปชำระค่าบัตรเครดิตทุกสิ้นเดือน โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปธนาคาร หรือโอนเงินด้วยตัวเอง ธุรกิจเช่ารถ อาจมีการออกแบบให้รถยนต์เชื่อมต่อกับ blockchain ไว้ และจอดรถทิ้งโดยมีคนเฝ้าก็ได้ เพราะเมื่อมีลูกค้าเห็นรถและสนใจที่จะเช่า ก็เพียงแค่โอนเงินเข้ามาในบัญชีที่เราระบุไว้ ระบบ Smart Contract จะตรวจสอบและเปิดประตูให้ลูกค้าสามารถขับรถออกไปได้เลย นอกจากนี้ Smart Contract ยังนำไปประยุกต์ใช้ในอีกหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายสินค้า การโอนเงินข้ามประเทศ การขอใบอนุญาตต่างๆ หรือแม้แต่การขอสินเชื่อจากสถาบันการเงิน 2. ความนิยมการระดมทุนผ่าน ICO ICO หรือ Initial Public Offering เป็นรูปแบบการระดมทุนแนวใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก โดยจะเป็นการออกเหรียญดิจิทัลชนิดใหม่ขึ้นมา แล้วเปิดขายให้ผู้ที่สนใจนำเงินมาลงทุน เพื่อนำเงินที่ระดมทุนไว้ไปต่อยอดธุรกิจ หรือโครงการที่อยากจะทำ และด้วยความสามารถของ Smart Contract นี้แหละ จึงทำให้นักพัฒนาสามารถใช้ Ethereum ออกเหรียญชนิดใหม่เป็นของตัวเองขึ้นมาได้ ซึ่งแน่นอนว่ายิ่งมีคนใช้ Ethereum ระดมทุนทำ ICO มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นผลดีต่อมูลค่าของ Ethereum มากขึ้นเท่านั้น ในประเทศไทยเองก็มีบริษัทหลายแห่งเลือกระดมทุนแบบ ICO โดยการออกเหรียญผ่านระบบของ Ethereum ไม่ว่าจะเป็น Omise ผู้ให้บริการชำระเงินออนไลน์ ที่ออกเหรียญดิจิทัลชื่อ Omise Go OMG หรืออย่าง Jmart บริษัทค้าปลีกสินค้าเทคโนโลยี ที่ออกเหรียญดิจิทัลชื่อว่า JFinCoin จะเห็นว่าตอนนี้เงินดิจิทัลไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว และกำลังเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำมากขึ้น ซึ่งนอกจาก Bitcoin และ Ethereum แล้ว ก็ยังมีอีกสกุลเงินดิจิทัลมากมาย เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ทำความเข้าใจเรื่องนี้ไว้บ้างก็ไม่เสียหาย ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตาม Trade with me อย่าลืมกดติดตามสำหรับข้อมูล Forex และสกุลเงินดิจิทัลที่น่าสนใจอีกเพียบ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ